เยอะ
นะคะ
เยอะมาเนี่ย
วันนี้นะคะครูฝ้ายจะสอนเรื่อง Month of the Year คือเรื่องเดือนนะคะ พร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกัน เดือนที่ 1 January มกราคมนะคะ คือเดือนมกราคม เดือนที่ 2 February กุมภาพันธ์
มากเลย
เดือนที่ 3 March มีนาคม 4 April
ไทยเสร็จยัง
เมษายนแป๊บนึง
ภาษาไทยเสร็จยัง
ปิดไมค์ปิดไมค์นะคะ
แล้ว ไม่มีก็
5 5 May พฤษภาคม 6 June มิถุนายน 8 7 July กรกฎาคม 8 August สิงหาคม 9 September กันยายน และ 10 October ตุลาคม 11 November พฤศจิกายน 12 December ธันวาคม นักเรียนพร้อมเขียนนะคะ จับปากกาให้พร้อมค่ะ และเรามาดูหน้าที่ครูฝ้ายสั่งเป็นการบ้านแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งครูฝ้ายดูของครูฝ้ายด้วยนะคะ มันจะได้ตรงกันนะคะ เป็นการทดสอบเรื่องเดือนนะคะ แป๊บหนึ่งนะนักเรียน แป๊บหนึ่งใจเย็นๆ ไปหน้าที่เป็นม้าหมุนค่ะ ไปหน้าที่เป็นวงล้อพูดผิดค่ะ หน้าที่เป็นวงล้อนะคะ หน้านี้ หน้านี้นะคะ พร้อมนะคะ พร้อมเขียนนะคะ เขาให้เราเอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาเติมลงในนี้ พร้อมไปทำไปพร้อมกันนะ นักเรียน มันคำศัพท์มันจะอยู่ข้างบนตรงวงล้อ หรือนักเรียนสามารถไปดูหน้าแรกก็ได้จำไว้เลยชื่อเดือนต้องเขียนชื่อเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ มาเขียนมกราคมนะคะ ออกเสียงว่า January ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เขียนค่ะ เดือนนี้คือเดือนที่1ค่ะ เอาภาษาอังกฤษไปเติมตรงนี้ค่ะ January เขียนเลยค่ะ February คือเดือนที่2นักเรียนเขียนเลขไว้ก่อน February เดือนที่2คือกุมภาพันธ์นะคะกุมภาพันธ์เดือนที่2ไล่เดือนเลย March คือเดือนที่3เขียนเลขไว้แล้วไปดูด้านหน้าก็ได้ March มีนาคมนะคะ นี่มีนาคมอยู่นี่นะคะ เขียนไล่เดือนเลยมี12เดือน April เดือนที่4 April คือเดือนเมษายน นะคะ เดือนที่5 May พฤษภาคมนะคะ ให้เอามาเขียนนะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษขึ้นต้นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวครูฝ้ายจะให้กด1ถ้าใครทำเสร็จแล้วกด1ค่ะ ต้องเขียนให้เสร็จก่อนนะ June คือเดือนที่6เติมหมายเลขรอเลยค่ะ เขียนหมายเลขเดือนไว้ก่อน June เดือนที่6นะคะ คือมิถุนายน เดือนที่7ก็คือ July กรกฎาคม เดือนที่8 August เขียนหมายเลขรอเลยค่ะ แล้วค่อยไปดูด้านหน้า เดือนที่9 September กันยายน เดือนที่10 October ตุลาคม นี่ แก้ให้ครูฝ้ายด้วย เดือนที่10เขาพิมพ์ผิดนะคะ นักเรียนต้องเขียนว่าตออุตุแป๊บหนึ่งรออาลา เขียนให้ครูฝ้ายแก้หน่อยขีดทิ้งแล้วแก้เป็นตุลาคมให้หน่อยค่ะ เดือนที่10ตุลาคม แก้ครูฝ้ายด้วยนะคะ ตุลาคมนะคะ เดือนที่10ตุลาคม และใส่หมายเลข10ตรงนี้11 November พฤศจิกายน และ12 December ธันวาคม อ่ะใส่หมายเลขให้ครบค่ะ1ถึง12 ไล่ตั้งแต่ January เป็นหมายเลข1นะคะ ตรงนี้นะคะ และแก้ตรงนี้เป็นตุลาคมให้หน่อยค่ะ แก้ข้อ10เป็นคำว่าตุลาคม
ได้แล้วครับ
อ่ะใครเขียนภาษาอังกฤษ1ถึง12 ข้อนี้เสร็จให้กด1ค่ะ นักเรียนเขียนภาษาอังกฤษให้เสร็จก่อนแล้วกดหมายเลข1เขียนภาษาอังกฤษนะคะ ไปดูหน้าแรกก็ได้ เอาภาษาอังกฤษในวงล้อนะคะ เติมให้ครบนะคะ อ่ะฝ้ายจะขยายให้หน่อย อ่ะเติมให้ครบนะคะ อันไหนแก้ก็ให้แก้นะคะ อ่ะเติมให้ครบนะคะ เติมภาษาอังกฤษขึ้นต้นจะต้องเป็นอักษรพิมพ์ใหญ่ตัวต่อไปพิมพ์เล็ก ตัวไหนหางยาวนักเรียนหางยาว ตัวไหนหางสั้นนักเรียนหางสั้น ตอนนี้มีนักเรียนนะคะ เข้าเรียนออนไลน์อังกฤษนะคะ นักเรียนฟังครูฝ้ายพูดไปด้วยแล้วนักเรียนเขียนไปด้วยนะจีจี้ใครเข้าได้10นะคะจีจี้บวก10เดียบวก10ใครเขียนเสร็จแล้วกด1ค่ะครูฝ้ายจะดูว่าเสร็จกี่คน เขียนภาษาอังกฤษให้เสร็จแล้วกด1ค่ะ เดียบวก10พันนีอยู่ฟ้าอยู่ไหมฟ้า ภูบวก10ภูอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
ภูเขียนให้เสร็จแล้วกด1ค่ะ ใครเสร็จแล้วหน้านี้กด1ค่ะ เขียนภาษาอังกฤษนะคะภูบวก10นะคะ เข้าเรียนแล้วเดี๋ยวทำให้ครบนะคะ เดียไปแล้ว จีจี้ไปแล้วนะคะกุ๊กกิ๊กอยู่ไหมคะกุ๊กกิ๊กอยู่ไหมรวงข้าวอยู่ไหมไม่มีใครอยู่เลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ กัดหมายเลข4นะคะ กัดได้10นะคะ กัดอยู่นะ กัดกำลังเขียนอยู่นะคะกราฟก็อยู่ครูฝ้ายได้ยินเสียงกราฟบวก10นะคะ เข้าเรียนนะคะ คนที่6ใครอ่ะ ไม่มีเนาะมี5คนใช่ไหมคะ มี5คนนะคะที่เข้าเรียนอันนี้เป็นชั่วโมงรอบพิเศษนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเข้าเรียนอีกรอบหนึ่งตอน 10 โมงนะคะเพื่อติดตามงานนะคะวันนี้เป็นรอบพิเศษครูฝ้ายจะมาเฉลยเรื่องเดือนให้นักเรียนทำนะคะ อ่ะใครเสร็จแล้วกด1ค่ะ5คนนี้จะได้10คะแนนนะคะติดตามดีมากเลยค่ะตอนนี้กด1 นะคะคนอ่ะกด1
ทุกคนแล้ว
2คนแล้วค่ะเหลืออีก3คนค่ะ ตอนนี้มีภูกับเดียกด1แล้วค่ะเหลือจี้กัดกราฟค่ะเสร็จแล้วกด1ค่ะ ใครเสร็จแล้วนะคะเปิดหน้าต่อไปรอเลยค่ะ จี้กัดกราฟกด1ค่ะ จี้กัดกราฟหนูยังไม่เสร็จเหรอจี้ อ่ะจี้กด1แล้วค่ะกัดกราฟเสร็จยังเร็วจำทีละ2ตัวแล้วเขียนค่ะ กัดกราฟเร็ว หน้าต่อไปกัดกราฟเสร็จแล้วกด1ค่ะ หน้าต่อไปไปหน้านี้รอเลยค่ะ หน้านี้ง่ายมากนะคะเดี๋ยวครูฝ้ายจะเขียนหมายเลขกำกับให้นะคะเป็นเกี่ยวกับการเอาคำศัพท์ข้างล่างไปเติมในช่องว่างข้างบนเดือนแรกคือ January เดือนหมายเลข1ถูกไหมคะแล้วมาดูเดือนที่2หมายเลข2คือ February หนูก็เอาไปเขียนตรงนี้เข้าใจยัง เอาไปเขียนตรงนี้ no อ่ะคำที่3 2ไปแล้วนะ3 March นี่หมายเลข3เอานี้ไปเขียน อ่ะเขียนนะคะ กัดกราฟเสร็จแล้วกด1นะคะ March ไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ เดือนที่4คือ April April 4อยู่ตรงนี้ค่ะ4อยู่ตรงนี้นะคะ April หมายเลข4เดือนที่5 May May คือหมายเลข5นะคะ เขียนเอาหมายเลขที่ครูฝ้ายเขียนภาษาอังกฤษเนี่ยเอาไปเติมให้ถูกต้องเดือนที่6 June นักเรียนก็เอาภาษาอังกฤษขึ้นไปเขียนเดือนที่6เข้าใจยังเดือนที่7 July เดือนที่7 July นะคะเอาภาษาอังกฤษไปเติมเดือนที่8เดือนปัจจุบันนี้ก็คือ August เขียนหมายเลขไว้ข้างล่างด้วยนะคะกันนักเรียนลืมเขียนเลขไว้ข้างล่างด้วยเดือนที่9ขึ้นต้นพิมพ์ใหญ่นะ September September เดือนที่10 October October เดือนที่11 November November และเดือนที่12 December December นักเรียนเขียนเลขไว้ข้างบนเลยค่ะเขียนเลขไว้ข้างบนคำศัพท์แบบครูฝ้ายเลยกันว่านักเรียนจะกันข้อผิดพลาดในหน้านี้ครูฝ้ายให้เอาภาษาอังกฤษไปเติมนะคะไม่ใช่เอาตัวเลขไปเติมนะ เอาภาษาอังกฤษไปเติมให้ถูกต้องนะคะเขียนตัวเลขไว้นะคะกำกับไว้เลยว่าเดือนที่1ถึง12เนี่ยเราต้องไปเติมตามช่องที่เขาเป็นหมายเลขนะคะให้ถูกนะคะใครเสร็จแล้วหน้านี้ให้กด1ค่ะ ทำให้เสร็จก่อนอ่ะเอาใหม่ใครเสร็จหน้านี้ให้กด2ค่ะ ใครเสร็จหน้านี้เขียนให้เสร็จก่อนครบ12 เดือนแล้วหนูกด2มาเลยค่ะครูฝ้ายจะไล่ค่ะ5 คนมีใครเสร็จแล้วมั่ง อ่ะใครเสร็จแล้วกด2ค่ะ อ่ะรวงข้าวสวัสดีค่ะ รวงข้าวอันนี้เป็นรอบพิเศษค่ะรวงข้าวเอาหน้าสัตว์ประหลาดขึ้นมาเลยค่ะรวงข้าว
ครูฝ้ายคะสวัสดีค่ะ
รวงข้าววันนี้พอดีเพื่อนๆเขาอยากเข้าเรียนคุณครูเลยเข้าเรียนเป็นรอบพิเศษเดี๋ยวพรุ่งนี้ ครูฝ้ายจะเข้าอีกรอบนึง รวงข้าวเอาหน้าสัตว์กุ๊กกิ๊กเอาหน้าสัตว์ประหลาดขึ้นมาเลยหน้าที่เป็นรูปสัตว์ประหลาดอ่ะ คิดออกไหมกุ๊กกิ๊กหน้าเนี้ยแป๊บนึงนะทุกคน หน้าเนี้ยกุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊กเดี๋ยวหน้านี้เดี๋ยวครูฝ้ายจะส่งนะคะ YouTube ไปให้นักเรียนนะคะเอาหน้าสับประหลาดขึ้นมานะคะสำหรับคนที่มาช้ากุ๊กกิ๊กลงข้าวนะคะเอาหน้าสับประหลาดขึ้นมาค่ะหน้าหลังอะ่ะ และนักเรียนก็ไปทำในหน้าที่2รอก่อนค่ะหน้าแรกเดี๋ยวครูฝ้ายจะส่งไปให้ค่ะหน้านี้นะคะหน้านี้นะคะเดี๋ยวครูฝ้ายส่งไปให้ อ่ะทำหน้านี้ก่อนค่ะเขียนหมายเลขด้านบนคำศัพท์และเอาคำศัพท์ไปเติมแบบนี้นะคะเอาคำศัพท์ไปเติมเหมือนข้อที่1อะค่ะตอนนี้เรียนเรื่องเดือนอยู่ค่ะ อ่ะเติมไปข้างล่างก่อนค่ะกุ๊กกิ๊กลงข้าวหนูเติมไว้ก่อน เติมยังคะเติมเลขไว้ยังตอนนี้มีคนกด2มีจีจี้กด2แล้วค่ะจีจี้เร็วมากจีจี้ครูฝ้ายเติมคำศัพท์นะหนูเติมไม่ครบนะลูก
หน้าไหนอะคะ
ก็หน้าที่เป็นสัตว์ประหลาดไง จีจี้เปิดกล้องแล้วเปิดให้เพื่อนดูที่หน้าไหนจี้
หน้านี้เหรอคะ
ใช่ค่ะหนูเปิดไปหนูเปิดไปต่อ จีจี้อ่ะกุ๊กกิ๊กเปิดไปหน้านี้
เจอแล้วค่ะ
แล้วเปิดไปหน้าต่อไปกุ๊กกิ๊กเขียนหมายเลขกำกับไว้เลยกุ๊กกิ๊กเขียน
นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะกุ๊กกิ๊กเขียนอ่ะเติมหมายเลข1ถึงหมายเลข12เลยกุ๊กกิ๊กเติมก่อนไว้ข้างบน กุ๊กกิ๊กลงข้าวเติมหมายเลข1 ถึง 12
ใครผมไม่ใส่เลยเนี่ย
อ้าวเดียเสร็จแล้วค่ะ เดียกับจีจี้เสร็จแล้วค่ะอีก3คนค่ะ กิ๊กหมายเลข6รวงข้าวหมายเลข7อ่ะใครเสร็จแล้วกด2ค่ะรอแป๊บนึงค่ะ เสร็จยังกุ๊กกิ๊กเขียนยัง1ถึง12อ่ะ
ยังไม่เขียนเลยค่ะกำลังจะเขียนค่ะ
หนูเขียนไล่ละค่ะ January เป็นเดือนที่1แล้วก็ไล่มาเลยถึง12เดี๋ยวหนูค่อยมาเติมข้างล่างเป็นภาษาอังกฤษและหนูแก้เดือนที่10ให้ครูฝ้ายด้วยเป็นตุลาคมทุกคนแก้ให้ครูฝ้ายด้วยนะคะเดือนที่10เป็นตุลาคม อ่ะกุ๊กกิ๊กเร็วครูฝ้ายจะไปหน้าต่อไปละ นะคะอ่ะกุ๊กกิ๊กเสร็จยัง
ยังค่ะ
เดี๋ยวครูฝ้ายแคปลงไลน์กลุ่มให้นะคะแล้วครูกิ๊ก ไปเขียนในไลน์กลุ่มนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ไปหน้าต่อไปเลยนะคะ ไปหน้าต่อไปหน้านี้ค่ะกุ๊กกิ๊กเขียนหมายเลขข้างล่างรอไว้ก่อนค่ะ ค่อยเอาภาษาอังกฤษไปเติมด้านบนค่ะ ตอนนี้นะคะ กด2มาแล้ว5คนค่ะกุ๊กกิ๊กเขียนหมายเลขก่อนเดี๋ยวภาษาอังกฤษหนูค่อยเติมที่หลัง เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนเร็ว เขียนตัวเลขไว้กำกับก่อน แล้วเดี๋ยวเรียนเสร็จหนูค่อยเอาภาษาอังกฤษไปเติมข้างบนให้ถูกต้อง
ค่ะยังไม่เสร็จเลยค่ะ
เอาหมายเลขก่อนเดี๋ยวเพิ่งเติมคำศัพท์นะเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนเพื่อนเขาจะไปหน้าต่อไปละ เนี่ยครูฝ้ายส่งในไลน์ละ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเคล้วงข้าวเห็นยังครูฝ้ายส่งในไลน์ละต่อไปไปพร้อมกันเลยค่ะหน้านี้ค่ะหน้าต่อไป หน้าที่เป็นรูปช้างอะ รัวๆเลยนะคะหน้าที่เป็นรูปช้างนะคะเรามาอ่านแล้วเรามาดูพร้อมกันนักเรียนเปิดหน้าสัตว์ประหลาดควบคู่ไปด้วยนะคะ อ่ะไปดูหน้าสัตว์ประหลาดควบคู่นะคะเขาบอกสัตว์แต่ละชนิดต้องเข้ารับการตรวจสุขภาพในแต่ละเดือนที่กำหนดโดยเริ่มจากเดือนที่1 January ไปจนถึงเดือนที่12 December อ่ะเรามาดูนะคะเดือน1เดือนไอ1ปีมี12เดือนเพราะฉะนั้นนักเรียนดูเดือนในหน้าแรกให้ดีว่ามันตรงกับหมายเลขอะไรช้างตรวจสุขภาพในเดือนใดช้างหมายเลขอะไรคะหมายเลข10อ้าวเปิดไปดูสิคะเดือนที่10ออกเสียงว่าอย่างไรครูฝ้ายทำให้ดูนะข้อหนึ่งนะสมมุติว่าข้อคำว่า October คือเดือนที่10นักเรียนก็วงกลมค่ะวงกลมคำตอบข้อละ1คำตอบค่ะนี่ทำให้ดู1ข้อนะคะเดือน10คือ October ค่ะนักเรียนทำตามครูเลยนะคะ ข้อที่1นะคะให้วงกลมคำตอบ วงกลมทุกข้อเลยต่อไปข้อที่2นะคะคิดเองนะกระต่ายตรวจสุขภาพในเดือนใดเราก็ไปดูรูปกระต่ายนี่ไงเดือนที่3เพราะฉะนั้นเราไปหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่อยู่ในเดือนที่3หาจากตรงไหนล่ะคะหน้านี้ก็มีบอกเนี่ยเห็นไหมหน้านี้ครูฝ้ายก็เขียนบอกใช่ปะว่าเดือนที่3คืออะไรนักเรียนก็เอาภาษาอังกฤษเนี่ย MARCH มาหาดูว่ามันอยู่ข้อไหนสมมุติว่าเราเจอคำตอบแล้วให้วงกลมคำตอบที่ถูกที่สุดวงกลมเพียงข้อละ1คำตอบนะคะ ข้อ3ลิงตรวจสุขภาพในเดือนใดเราไปดูรูปลิงค่ะลิงนะคะไหนลิงอะลิงอยู่ไหนไอ้ลิงอยู่นี่เดือน7นะคะลิงตรวจสุขภาพในเดือน7นักเรียนก็เขียนไว้ก่อนและนักเรียนก็ขึ้นไปหาเดือน7ที่ครูฝ้ายบอกเมื่อกี้คือเดือนนี้ใช่ไหมคะนักเรียนก็มาเทียบคำศัพท์ดูและวงกลมข้อที่ถูกที่สุด นะคะ ข้อ 4 เต่าตรวจสุขภาพในเดือนใด เราไปดูรูปเต่าก็คือเดือน 9 เต่าตรวจสุขภาพในเดือน 9 เพราะฉะนั้นเราไปหาคำศัพท์ค่ะเดือน 9 ยีราฟตรวจสุขภาพในเดือนใด เราดูรูปยีราฟคอยาว ตรวจในเดือน 4 นักเรียนดูดีๆนะคะ อย่าสับเพ่านะ ดูเดือน 4 ว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษเดือน 4 April มันออกเสียงยังไง เพราะฉะนั้นในหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนวงกลมคำศัพท์ให้ถูกต้อง ใครเสร็จหน้านี้แล้วกด 3 ค่ะ ใครวงกลมข้อ 1 ถึงข้อ 5 เสร็จแล้วกด 3 ค่ะ กดหมายเลข 3 ค่ะ
กดแล้วค่ะ
จ้าจีจี้กดแล้วจีจี้นับเลยมันจะต้องมี7คนอ่ะ ต้องมีจี้เดียภูกัส
กดแล้วค่ะ
พริกรวงข้าว
กดแล้วครับ
อ่ะ ครบยังคะ
เสร็จแล้วครับ
ครบยังคะมันต้องมี7คนนะคะขาดใครอ่ะ รวงข้าวกุ๊กกิ๊กปะ รวงข้าวกุ๊กกิ๊กเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
กด3หนูกดหมายเลข3ถ้าหนูเสร็จแล้วอ่ะ อันนี้เป็นรอบพิเศษนะคะใครทำรอบพิเศษนี้ก็พรุ่งนี้ก็รอติดตามงานตอน 10 โมงครูฝ้ายจะวิดีโอครูฝ้ายจะโทรหาตอน 10 โมงอีกรอบเพื่อถามความเคลื่อนไหวติดตามงานนะคะจะคุยประมาณ10 นาทีแหละไม่ได้สอนเยอะนะคะอ่ะ โอเคเสร็จแล้วนะคะไปหน้าต่อไปค่ะหน้าต่อไปเป็นรูปผีเสื้อนะคะไปหน้าผีเสื้อนะคะก็คือเดี๋ยวไฟเลื่อนก่อน นี่หน้านี้นะคะหน้าผีเสื้อเรามาดูค่ะเขาบอกว่าเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อหนึ่งข้อเดียวนะคะเพียงตัวเลือกเดียวให้วงกลมเหมือนเดิมอ่ะเรามาดูข้อใดคือเดือนมีนาคมมกรากุมภามีนามีนาคือเดือนที่3ค่ะอ้าวหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษเดือนที่3และวงกลมคำตอบค่ะ ข้อใดคือเดือนกรกฎาคมกรกฎาคือเดือนที่7อ้าวหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษและวงกลมคำตอบค่ะเหมือนเดิมข้อใดคือเดือนตุลาคมหาคำศัพท์เดือนตุลาคมคือเดือนที่10นักเรียนก็หาภาษาอังกฤษและก็วงกลมภาษาอังกฤษคำศัพท์จะอยู่หน้าแรกนะคะเดือนที่10ข้อใดหมายถึง January January คือเดือนที่1ค่ะมกราคมหาเลยค่ะเขียนยังไงมกราคม ข้อ5ข้อใดคือหมายถึง September September คือเดือนกันยายนเดือนที่9นักเรียนหาเลยค่ะกันยายนเขียนภาษาไทยอย่างไรนะคะและข้อต่อไปนะคะ เขียนเลขกำกับไว้ก่อนนะข้อใดหมายถึง November พฤศจิกายนคือเดือนที่11อ้าวเขียนให้ถูกค่ะพฤศจิกายนเขียนยังไงข้อใดดูดีๆนะข้อ7ข้อใดคือเดือนหลัง November November คือเดือนที่11ถ้าหลังดูข้อนี้ดีนะเดี๋ยวผิดนะหลังคือเดือนที่12คือเดือนธันวาคมนักเรียนหาเดือนธันวาคมมาค่ะ December อยู่ข้อไหนหลังต้องเป็นเดือนที่12นะคะระวังโดนหลอกนะใครเสร็จ7ข้อนี้แล้วกด3ไอ้กด4ค่ะ ใครเสร็จ7ข้อนี้แล้วกด4ค่ะ ดูดีๆนะคะ ระวังถูกหลอกนะคะ ว่าข้อใดหลังเดือน November เนี่ยคืออะไร
เสร็จแล้วค่ะ
กด4 ค่ะกด4
กดแล้วค่ะ
2คนค่ะ ดูดีๆ ข้อ7เนี่ย ข้อ7เราจะอ่านโจทย์ให้ครอบคลุมนะ ต่อไป
เสร็จแล้วครับ
หน้าต่อไปหน้ากระบองเพชร กด4หลายคนแล้วเนาะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
กด4รอดีๆตรวจทานให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะเอาอัดเป็น YouTube แล้วครูฝ้ายจะส่ง YouTube ให้ดูอีกรอบนึง เพราะว่าแล้วก็เข้าไปพิมพ์ชื่อนามสกุลเหมือนเดิมนะ พิมพ์เป็นหรือยังตอนเนี้ย
หนูพิมพ์ไปแล้วค่ะ
กัดกราฟยังพิมพ์ไม่ค่อยเป็นเลยกัดกราฟไม่เคยพิมพ์ให้ครูฝ้ายเลยนะ เข้าไปดูแล้วพิมพ์ให้ด้วย กัดกราฟ พิมพ์ให้ครูฝ้ายด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ไปหน้ากระบองเพชรก็คือหน้านี้นะคะ ข้อที่8นะคะเรามาวิเคราะห์โจทย์กัน ข้อใดคือเดือนหลัง July July คือเดือนที่7เพราะฉะนั้นหลังก็ต้องเป็นเดือนที่8นะคะ เพราะฉะนั้นหนูต้องไปหาเดือนที่8มาว่า July เสร็จแล้วก็ต้องเป็นเดือนอะไรเดือนที่8ต่อไปข้อใดคือเดือนก่อน March ก่อน March March แปลว่ามีนาคมคือเดือนที่3ก่อนจะต้องเป็นเดือนที่2นักเรียนก็ไปหาคำศัพท์เดือนที่2มาว่าก่อนเดือนมีนาคมมันเดือนอะไรภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปข้อใดคือเดือนก่อน February ก่อนอีกแล้วก่อนคือ February คือเดือนกุมภาพันธ์เดือนที่2ก่อนจะต้องเป็นเดือนที่1เขียนเลขกำกับไปก่อนแล้วเราก็ไปหาทีเดียวค่ะ วงกลมนะคะ วงกลมข้อละ1คำตอบนะคะ ข้อใดคือเดือนแรกของปี มกราคมคือเดือนแรกของปี ไปหาเดือนที่1มาค่ะ January ข้อไหน และข้อ12ข้อใดคือเดือนสุดท้ายของปี1ปี1เดือนมี1ปีมี12เดือน เพราะฉะนั้นเดือนสุดท้ายของปีคือเดือนที่12วันคริสต์มาสอะเดือน December หามานะคะ เดือนสุดท้ายของปีคือ December นะคะ ต่อไปนะคะ ทันไหมทันนะคะ ไม่มี
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทันหนูใส่ตัวเลขไว้ก่อน
ไม่ทันค่ะ
หนูใส่ตัวเลขไว้ก่อนหนูอย่าเพิ่งหาคำตอบใส่ตัวเลขแบบครูฝ้ายไว้ก่อน ว่าเราจะต้องหาเดือนอะไร ข้อใดเรียงลำดับจากเดือนต้นปีไปปลายปีถูกต้องเรามาดูกันนะคะ เรียงลำดับนะ เรียงลำดับนะคะ June คือเดือนที่6แป๊บหนึ่ง เอา เดี๋ยวครูฝ้ายเพิ่มก่อน เขียนตัวเลขกำกับไว้นะคะ ข้อใดเรียงลำดับถูกต้องเรามาวิเคราะห์กันนะคะ June คือเดือนที่6 July คือเดือนที่7 January มกราคมคือเดือนที่1มันถูกไหมเรียงลำดับจากต้นปีไปปลายปีถูกไหม นะคะ เราต้องดูนะเรียงก็คือ1 2 3 4 5 6อย่างเงี้ย April เมษายนคือเดือนที่4 August คือเดือนที่8สิงหาคม February คือเดือนที่2เดือนกุมภาพันธ์อย่างเงี้ยเรียงถูกไหม ต่อไปค่ะ เขียนเลขไว้ก่อนนะ October ตุลาคมคือเดือนที่5ไอที่10 November พฤศจิกายนคือเดือนที่11 May พฤษภาคมคือเดือนที่5เขาเรียงถูกไหมเนี่ย นะคะ ดูดีๆนะ คิดเองนะ March มีนาคมคือเดือนที่3 April คือเดือนที่4 May พฤษภาคมคือเดือนที่5เขาเรียงถูกไหม เรียงก็ต้องเรียงลำดับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เรียงแบบนี้นะคะ ถ้าใครทำครบ 13 ข้อแล้วนะคะ จากข้อ 8 ถึงข้อ 13 เขียนไว้ก่อนนะ ใครทำครบแล้วนะคะ กดหมายเลข 5 ค่ะ ใครทำครบแล้วอย่าทำมั่วนะนักเรียนครูฝ้ายเฉลยให้หมดแล้วนะคะ เนี่ยให้คิดเองนะคะ บอกแนวทางการคิดให้หมดแล้วนะคะ ว่าคิดยังไง ใส่หมายเลขให้นักเรียนไปดูคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับเดือนให้ถูกต้องนะคะ
ไม่ค่ะ วันนี้ทำกี่หน้าเหรอคะ
วันนี้ทำจนจบเลยค่ะ จะจบแล้วค่ะ ข้อ 13 แล้วค่ะ ข้อ 13 แล้วค่ะ มี 20 ข้อ 20 คะแนนค่ะ เดี๋ยวใครทำไม่ทันเดี๋ยวไปดูใน YouTube ได้ค่ะ แต่ตอนเนี้ย ถ้าใครทำทันและเสร็จปุ๊บนะคะ หลังจากการวางโทรศัพท์ การวางสายให้ถ่ายรูปเข้าไลน์ส่วนตัวครูฝ้าย6หน้าค่ะ ถ่ายรูปเข้าไลน์ส่วนตัวครูฝ้ายจะบวกให้ 20 คะแนนค่ะ เรื่องเดือน จะได้ปิดจ็อบค่ะ นักเรียนก็เตรียมงานสมมุติว่าเคลียร์งานเสร็จแล้ว เตรียมงานใส่กระเป๋าเลยค่ะ แล้วก็บันทึกปัญหาที่พบนะคะ เอางานทุกวิชาใส่กระเป๋า ปัญหาที่พบให้ผู้ปกครองเซ็นให้เรียบร้อยว่าเรียนมาเนี่ยแต่ละสัปดาห์มีวิชาไหนที่นักเรียนยากและทำไม่ได้มั่งนักเรียนเขียนมาเลยค่ะ ว่าวิชาไหนยากไม่เข้าใจ เขียนไปเลยค่ะ อ่ะใครเสร็จข้อ13แล้วบวก5ค่ะกด5ค่ะ ตอนนี้กดหนูเขียนไม่ทันค่ะลงค่าหนูเขียนเดือนไปก่อนลูก เขียนตัวเลขไปก่อน เขียนไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนหลังได้ไม่เป็นไรครูรอเนี่ย5 2คนแล้วค่ะ5 3คน5 4คน5 5คนค่ะ เหลืออีก2คนใครกุ๊กกิ๊กกับลวงข้าวเหรอ
ค่ะ
หนูก็ค่อยทำไปไม่ต้องห่วงนะคะ อย่างน้อยเราก็จดแนวทางก่อนว่าวิธีการไปหาคำศัพท์เนี่ย เราจะต้องหาในลักษณะไหนนะคะอ่ะครูฝ้ายไปหน้าต่อไปได้ยังกุ๊กกิ๊กลวงข้าวเสร็จ
ได้แล้วค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่ะ หนูเขียนเลขไปแล้วใช่ไหมโอเค หน้าต่อไปเป็นหน้าชิงช้าสวรรค์นะคะ ง่ายมากหน้านี้นะคะ เขาบอกใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามนะคะ เรามาดูคนแรกผู้หญิงใส่แว่น ผู้หญิงใส่แว่นเขาถาม when is her birthday ผู้หญิงใส่แว่นเขาเกิดเดือนอะไรคำตอบอยู่ไหนคำตอบอยู่ตรงนี้นี่ไงคำตอบอยู่ตรงชิงช้าสวรรค์ของเขาเองนะคะ เทียบรูปและไปหาคำศัพท์ค่ะ วงกลมคำตอบที่ถูกที่สุด ต่อไป when is his birthday เขาเกิดเดือนไหนไปดูรูปผู้ชายคนนี้ ดูดีๆนะหน้าตาคล้ายๆกันนะ ไม่ใส่หมวกนะ ก็คืออยู่นี่นะคะ เกิดเดือน April อันนี้คือข้อ 14 นะอ่ะข้อ 15 April คือเดือนเมษายน เราก็ไปดูคำศัพท์ อันไหนตรงกับรูปม้าหมุนที่เขาเกิดในเดือนนั้น ต่อไปข้อ 16 When is his birthday? ผู้ชายคนนี้เกิดในเดือนไหน birthday แปลว่าวันเกิด เราก็ไปดูผู้ชายผมดำอ้าปากนี่ไงอยู่ข้างบนเลย อันนี้คือข้อที่
เสร็จแล้วค่ะ
16 ค่ะ ใครเสร็จแล้ว 14 15 16 กด 6 ค่ะ กด 6 ค่ะ ข้อนี้รู้สึกจะง่ายนะ เพราะมัน3ข้อเองนะคะ กดมาแล้วค่ะ3คน จีจี้เสร็จยังลูก จีจี้เสร็จแล้วเนาะ กัดเสร็จยังคะ
ส่งไปแล้วครับ
กัดอ่ะ กัดเสร็จยัง
ยังครับ
หนูงงตรงไหนอ่ะ หนูรู้รูปภาพติดจ้ะ ก็ภาพมันมีแค่3รูปเองอ่ะ ที่เป็นคนที่เกิดในเดือนไหนอ่ะ แล้วหนูก็ไปดูตรงม้าหมุน เอ้ย ชิงช้าสวรรค์ว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษเดือนมันเขียนยังไงอ่ะ เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
กดดิ กด6ดิ เสร็จแล้วกด6ทำนะคะ ทำแล้วส่งเข้าไลน์ส่วนตัวเลยนะคะ ถ่ายรูป6หน้าค่ะ ตั้งแต่หน้าไดสัตว์ประหลาดอะค่ะ ตั้งแต่หน้าสัตว์ประหลาด แล้วก็ถ่ายมาเลย6หน้า เดี๋ยวไฟบวก20ให้คะแนนความสำเร็จความ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ไปหน้านี้คือหน้าต่อไปหน้าสุดท้ายแล้วค่ะ อีก4ข้อเราก็จะเรียนเสร็จแล้วนะคะ ข้อใดคือตัวอักษรที่หายไป เขาให้คำศัพท์มา July เราไปดูคำศัพท์ในเดือนที่7ค่ะ July ตัวที่2ตัวอะไรหายไป นักเรียนไปเทียบไปหาคำศัพท์ในเดือนที่7เขียนหมายเลข7รอไว้ก่อน ข้อใดคือตัวอักษรที่หายไป April
ครูครับ
April อะไรคะ
ของหนูไม่เห็นมีเลยครับ
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีใบ
หน้าสุดท้าย
แล้วคนอื่นมีไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ มีค่ะ
ของผม
มีครับ
มี
ทำเสร็จแล้วค่ะ
April ไปดูเดือนที่4เขียนหมายเลข4รอเลยค่ะ ต่อไปนะคะ March มีนาคมนะคะ ไอ้พูดผิด May พฤษภาคมนะคะ ไปดูเดือนที่5ค่ะ May นะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย October นะคะ เดือนตุลาคมไปดูเดือนที่10ค่ะ เขียนเดือนไว้ก่อนแล้วเราไปเทียบคำหากัดไม่เจอใช่ไหมกราฟไม่เจอใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวหนูไปถ่ายเอกสารที่โรงเรียนพรุ่งนี้บอกครูฝ้ายเดี๋ยวครูฝ้ายถ่ายเอกสารให้
ผมเจอครับ
กราฟเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดี๋ยววันอังคารไปทำเพิ่ม
ครับ
หนูจำหน้านี้ไว้เดี๋ยวหนูไปบอกครูวันที่หนูมาส่งงานวันอังคารนะ
ครับ
หนูฉีกแล้วมันหลุดไปไว้ไหนเปล่าหนูไปดูดิในบ้านมีเปล่า
มันไม่มีรอยฉีกเลยครับ
มันจะหายไปได้ไงอะหายไปหน้าหนึ่งอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะให้นักเรียนนะคะทำและถ่ายรูปส่งมา6หน้าให้ครบนะคะ แล้วก็ครูฝ้ายจะบวกให้20คะแนนค่ะสำหรับการส่งงานครบนะคะ ของเรื่องเดือนนะคะ